ตอนนั้นเมนมาวัดดูใส่สำคัญอยู่บ่ตลับเมตรวัดดู งานมันมันเอาใส่แล้วกับพ่อบ่ ตากเขาอยู่ใส่หำ ตากตากมา ตาก ตาก
น้ำออกได้ไม่ได้ทิศตัวนั้น
เออเย็นนี้ งาน ใจเย็นเมื่อยน้ำดิ ญาติและดำ เมื่อยดิ
ใช้บอกว่าเอาเมตรยี่สิบ
อะไรอะเป็นอะไร
เมตรยี่สิบเมตรยี่
เมยี่กับเมยี่เหรอเนาะเอาวัดไป แต่กติ๊กนั่นเอา ติ๊กเมยี่แล้วเอา เมยี่หรืออะไรก็ว่าไปถือ ใส่เมยี่หรือใส่ขีดแล้วบ่ ขีดอยู่บ่
เออ
ไม่จิ๊กให้เราเลย
ขีดเลย
สองเมตร เอาเอาเนื้อใส่บล็อกสองเมตรสิบสองแล้วนี่เนาะ
สี่สิบสี่เหรอเนาะเออสี่สิบสองตัวนี้นะกลางสี่สิบสี่ มันก็ทำเก่าเลยสิแต่มันต้องยีบเลยแต่มองเจ้านะมอง มองเจ้าเหยียบเป็นบ่นะมันไม่เกี่ยวเลยใส่ตัวได้ก็ใส่โลด บ่เกี่ยวเลยบ่ได้ยิงเลยบ่ได้ยิบเลยเห็นมันนั่นมองเจ้าเหยียบนะห้อยต่อนะ
มันก็บ่มี
เอาใส่เล็กกล่องทองเด้งถึงสามสิบเนาะ
โอ้
ตัวใดก็ใส่โลด ค่าจำเก่าเลยเม็ดเท้ากับเม็ดเท้าไปโลด ค่าจำเก่าเลย
สองเมตรสี่สิบ
อืม
เดี๋ยว
เฮ้ยเม็ดเท้าใช่แล้วมา
เฮ็ด
เอาดำไม่ได้
เฮ็ดขาไว้ล่ะไอ้เล็กสองเส้น
เนียน
เดี๋ยว
ครับในกลางเลยนะครับ
พ่อมันง้อ
มันก็เหยียบดีๆนะมันก็เหยียบตรงเล็กกันไหนในหัวน็อตเห็นบ่น่ะ
นี่ละนี่ละ
เอออย่าไปเหยียบตรงกลางหาโบนะนะกูบอก
โอ้
ก็บอกให้ซื้อย่างนะ แม่มึงเอาคือบางว่ะสิบสองมิลมันต้องเอาสิบหกยี่สิบมิลมาบ่
ไหนล่ะที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องที่ไหน
พี่กายเอาอย่างหนาได้กว่าไปซื้อ
ลุกอีลุก
นี่นี่เอง มือไปนะนี่แต่แม่ถือ
ประหยัดไปประหยัด
อ่า ว้ามันไม่ได้ซื้อทุกมือเนาะ ได้ปีละเทื่อนึง
ตัวนั้นเดี๋ยวตัวหลังของน้
ตัวนั้น ตัวหลังห้องน้ำ
ก็ให้เล็กสอง เลย
ด้วยอะไร
จังหน่อย
ระยะตัว
ทำเล็กสองทำไหน ยังสิมีขั้นกลางห้อง
ก็เรื่องไม่อัดนะก็ไม่ได้ว่าเรื่องไม่อื่นหรอก
มันมีแค่นั้นคุณลุงเอ้ย มันมีสิบห้ามิลกับเศร้ามิล
กูบอกที่ผ่ามีหาเช้ามีมาสั่น
ประหยัดนะ
ตายแล้วแม่ตัวไหนต้องชื่อมิตรละหกร้อยบ่
เอาแนะนำกัน
นะ
โอ้ยเอาแต่มองนี่ไปก็บ่ได้บ่หัวหน้าเอ้ยเจ้าอะไร
อ่าให้กำลังใจนะครับ
ไปว่ามันสี่เมตรติดบ่เต้าเจ้าหัวพี่บ่
เดือนเพ็ญ
สี่เต้าอะไรเนาะ
สวยเย็น
โอ้ย
เห็น
เอา
อาราม
เอาทั้งปลายแหลมมันขีดที่เราเอาทั้งปลายลวดนี่นั่นก็ได้
โอ้ยจ้า
งานเนาะ เอาตายแล้ว งานจนเขาจะไล่ออกแม่งดอก
โอ้ยต้องใช้ตามทั่วที่ค่ายเครื่องเพื่อเลยเนาะเข้ากับสีเย็นแล้วเนาะ
เขาก็แตกมันยังไม่แล้วงาน้
โอ
บอกให้เจ้าของ
คือกินแล้ว เขานะ
มาจะมาดูแล้ว
งานใจเย็น
อ้าว
นี่งั้นกินกันเลย
ได้ยินว่า กินข้าววันละคาบ
แต่งได้สิได้แต่งพระเขาก็ได้เท่าน่ะโอ้ยแต่งไปที่ดูมันแต่งแล้ว
ถ่ายได้คนไปกินได้หันอ่ะ
ว่าวันละคาบ
เขาหนึ่งไม้เขาไม้แล้วหนึ่งแล้วมาแล้วบ่
หนึ่งเดียวมาเร็ว
มาแล้ว
มาแต่ว่าข้าถ่ายยังขนาด
มาแต่
โอ้ยครับ
ข้าเจ้านี่แหละ
ไปสลับป่ะครับป่ะ
ใส่
กินแล้วปะ
ใส่จังหน่อยกับสีแรกแหละ
เออข้างเดียวเราเต้
เอามีกินเลยถูกเลย มา ตามกันยิ่งเนี่ยได้ดูโคตรเข่าโคตรน้ำตายเลย
เออกาแฟมันสองแก้วแล้ว
ไปไป
เบนลงมาเบนลงมา
เปล่าเด้อตามเราบอกนะ
โอ้ไม่ได้กินกับผมเป็นอย่างดอกกินมื้อละคาบกับพ่อเขาจะขึ้นอย่างไร
ปลาปลา
เล่าเรื่องกินเนี่ยหูหลุดเขารอด
โอ้ยมันทางของ มันทางของเรา
ตามเครื่องไว้แล้วก็ไปเขาก็เลยเราก็จะติดตามไปเนาะ
เออครับเออ ครับ
กล้าบอยเต๋อจะกล้าบ่
เสียงเสียง
เหลือ
ฮะ
เขาตัดเพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ เขาตัดตับสะบเขาก็เพิ่งตัดแล้วเมื่อกี้เนี่ยคอยแต้มกันไหนด้วยนี่นะ
ข้าวหัวอีกแล้ว
ว้าวเนาะเอามือลำในบาทแล้วก็ ใส่หมองฟังลำปิ้วก่อนเลยเนาะ
เราเนี้ยเราเราหลักฐานอยู่ได้มือวันที่แปดวันที่เก้ายังเปล่าใจ
แตก
ก็ก็ว่างไล่ไว้ให้เราดี
แตกลงเลยเสือ ฮะ
ก็ว่างไล่ไว้อยู่
โอ้ยเนาะ ไล่เสียไปเบิด ไล่ไปเบิด ทั้งนี้มันโผล่ไปเนาะเล็กกันนี่มันโผล่ไปต้องลงมาไล่
มันก็อยู่ข้างล่างอยู่แล้วเจ้าบ่ได้ลง
หมดแล้วมันอยู่ข้างล่างหรอวะใส่เมื่อกี้นี่ ตัวนี้เด้โผล่
เดี๋ยว
มันบ่มันโผล่
หมุนอีกทางหนึ่งนั่นน่ะหมุนกลึบ
จะวางไล่บ่ ไล่ไหนตัวโผล่
แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋ว
เพิ่นละสิยุมหัวกันแล้วเพิ่นละแก้ว
นี่แหละ
ลุงว่างหิว ลุงว่างหิวแสงสิ
ปัญหาของโฮมเหตุงานนี่เนาะฮะ
แสงแสงแสง
เดี๋ยวมันแต้มเอาตัวไปเลย แค่ตั้งไป ตั้ง
หัวผมว่า มัน พอดีร่างเลยนะ
ว่างบาเท่าที่บอก
หัวบ่ได้บ้างมาหล่ะ
พยายามมันเนาะ
เออ บ้างมาหล่ะ
ว่างแค่ระยะให้เข้า ก็ได้ใช่ไหมแตะแตะไปทางใต้นั่นมีรางสาม ดันเงียเข้าไปดูเขาแต้มให้นี่
ทำปีนี่งับงับ
แต้มข้างลายแล้วมันย่ำตัดมันแล้ว เออแต้มเนาะ เบิดนานสร้างรูปดอกแล้วลีลาวดีนะ
ฮ่า อ่า
เอาขึ้นมาเล็กนั่นไปงัดในดอกแล้วลีลาวดีนะดินี่
เจ้าก็ดึงเขาตัวลุงวาง
ตับจักบาทสมอเออนอนนิสัยนี่เนาะ
อันนี้
เอาไปแต่เฮ็ดเฮือนเจ้าหุ่น ไปก้มอยู่ทางใต้พุ่นนะเขาจีจี้เสื่อมใส่เจ้านี่นะ ไปดันทางใต้พุ่นเสื้อคนนี่นะ
รอด
มุดเข้าไปเถอะมุดเข้าไป
เพื่อน เตือนนะนะก็ได้เตือนนี่ เอาเรา
พี่พี่มามุดตรงพี่มามุดตรงพี่
ผมพี่น่ะ
เออมุดเข้ามา
ครับมุดกลับไปเลย ดึงงัดกลับไปมาดิดึงงัดกลับไป
มุดเข้ามา
เอานี่เอานี่ งัดเข้ามา
ดึงกลับไป
หาเล็กนะ
โอ้ยเอามือดึงก็ได้ดอกจะเป็นย่านคือเด้
มืออะไรกัน
ย่านคือหลายคนก็เห็นมาคนก็ไม่ได้ใจไล่ใจดำมันดอก ออกไปบ้านี่ ไปหากินข้าวไป
โอ้ ไฟไหม
ไปดู
อึ๊บ
โดมยังไกลซ้ำมีหนึ่ง พ่อตากันยิ จะไปสอดไกลกัน
เออไปไปถอดมา
เสือทอดไข่บ่ไปไปทอดไข่สักวันเถอะ
ไก่ยังไงไก่ย่างตัวหนึ่งเขาซื้อมาอะไรไหมที่บ้าน
ไปแห้ง
ตัวหนึ่ง
ซื้อมาน่ะ
ว่าเปิดบังดู
นี่ยังกินสิไหน
เปิดบนทุกหัน ไก่ย่างตัวหนึ่งนะ
โอ้ยวิเดียวนั่นแหละมัน
เครื่องตัว
แล้วก็จาก
ตัวบักใหญ่
เข้า
กระด้าน
กินข้าวกินข้าวพี่ไก่ก็ตัวหนึ่งพี่
เจ้ากันนี้ตำ
เออพี่เต็มถุงนึงปลาแห้ง
โคกกินข้าวโคก
ตำมะถั่วครับ
ไปข้าวเช้า
ข้าวข้าวเช้า
ไปกินข้าวไป
กินข้าวเช้านะ เอฟ ซี
บ่ายโมง
กินข้าวเช้าที่บ่าย
สั้นสิว่าไทยจังหน่อยก็ค่ำแล้ว
หยุดงาน
กินข้าวเช้าเป็นบ่ายโมง
ไปเถอะ
บายโอ้นี่ได้ไปแห่งอยู่นี่ เอาคืนคนอื่น อันนั้นอยู่
เออตำมะถั่วตำมะถั่ว
อ่า
ไปไป
ไปกินน้ำเด้อไปกินน้ำเด้อ
จ้า
ไปไป
มันใหม่บ่เนี่ย
บ่มีไผ่ป้อนนะ ไปกินเองนะ
บ่
เออ
หาคนก่อนไปเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับผม
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
นั่งรถ
มานั่งรถอย่างไร
เอาเอานี่ก็ได้
มา
ไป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 ให้ลูกให้หลานนั่งโอ้ยเอามันเถ่าแล้วนั่งอย่างไร
ยืน
กินยัง
เจ๊แค่
เอาเอามันเท่าแล้วนอนเนาะ
ให้ลูกให้หลานที่นั่งซะมันบ่ยากของเขา
เออนั่งเนี่ยมันหูจักระดับไประดับผู้รักผู้ใหญ่ได้ไหม
ซื้อก่อนสินั่งที่
โอ้ นั่งทั้งตรงเวนบอกคลิปเขาเจ้าไทยกันตึมๆเลยเพราะหูจักผู้รักผู้ใหญ่เขาที่วายอีกอะ เก้าอี้เขาไว้ให้นั่งเออนั่งนั่นละ หูจักว่ามานั่นเออ
ลูกวางเลยจ้ะมาไปนอก
ครับผมครับผม
โอ้ลุงพันธุ์เราบอกกินเลย
เออเราบ่กินง่ายๆได้ลุง
เราบอกกินข้าวหรอลุงพันธุ์
แต่ครับกันนะ
เราว่ากินนั่น เราว่ากินมือละเรือบ่ข้าวแล้วนะวะ
ข้าวใหม่ โอ้ข้าวใหม่ดิอุ้ยโอ้ยหอมเลย
นางลงไปเถอะ
ยัง
ไปยืนข้างหัวผู้รักผู้ใหญ่อยู่หันนางลง
เอาอะไรนะ
หอมจริง
เอายิบให้เพิ่นได้แม่เพิ่นขอไก่นั่น เพิ่นขอไก่แล้วก็ขอกินก่อนนี่แหละเท่านี่เนาะ
มันติดเบื่อผู้ใด
เราจะ
กินเขาก็ต้องเปล่าไปยืน
ก่อนประธานมาได้เลยเพิ่นนี่นิสัยบ่ดีเลย ประธานเขาก็ได้จับได้บายฟาดเรียบเลยคุณ
คอยซื้อไปแล้วว่าเราซื้อว่าคำนี้
เออ
บัตรบัตรคอยสวดเล่าทาเล่าเราสิว่าทองไผ่ทองมัน
เออสู้ไปกินไปสู้ดิ ครับผม
ใกล้แล้วเว้ย
ได้แล้วบ่
ใกล้แล้ว
โอ้ได้การเลย
อีกชั่วโมงหนึงนี่
มาไหม
มามามา
อ่ะลุงว่างมาได้ลุงว่างเอ้ยเบิดเลย
ยืนกินก็ได้นะ
เต้นบุญอ่ะ
กินบ่
ไปกี้ยุบป่ายุบเขายังไม่ได้ถามหาเก้าอี้เลยนี่เหรอ
เก้าอี้อยู่เต้นไปยางแบบเก้าอี้ก่อน
ยืนยืน
มาสิยับไปทางไหนอีกบาทเลย
เอาตัวนี้บอก
เด้อ
ยกยกนี่นะ
เฮ้ย
เออสุดยอด
เอาหน้ามานั่นน่ะเก้าอี้น้อยน่ะ
เอาแล้วนางนี่นี่นางนี่อยู่คนในป่าในเขาบ่มีนะเลย
ถึงสบอก
อย่าลีลาเลยนะ
มือยามแรงยาม
มาเด้อมาเด้อ
กินอะไรอ่ะ
กินข้าว
ฮะมองให้มอง
กินข้าวใหม่
แซ่บเลยเนี่ย
แปะ
ปลาแห้ง
กินอะไร
ยกยก
อ๋อหมุนหมุนหมุน
เอาพี่ไม่กินบอก
ไม่กินเลย
วางมาก็ก็
ไม่เสียใจหรอก
มุมนั้น
ครับลุงเขาเห็นเลขวิ่งขา
อืมก็ซื้อดิมีอะไรกินตัว
เสร็จแล้ว มาแล้วกินข้าวมา กินข้าวมา
เอาเลย
เขาไปล้างมือก่อน
โอ้ขอบคุณลุงหอมดีเนาะ
ไม่ได้ยังไม่ได้
ตักมาแล้วก็จะเหนียวเรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้ว
ขึ้นนั่งเลยลูกเฮ้ยแล้วมาแต่นั่งบาร์ลุงพัน
แน่
เฮ้ยป้ามาแล้ว
ป้ามาแล้วมีจอซ้ำเฮ้ยเจ้าว่าเจ้าอยู่นี่หรอ
ไม่ได้คือหาเอาปลาลาน
ก็เลยหานับประดาน มันไม่เอาที่
ไปทะเลอะไรที่พี่ก็ได้
มันไปคือสีเหรอ
เทียนตั้งเทียน
ระเบิดสีไม่ สีไม่ต่าง
ตอนนี้เหลือสี่อันสองสี่โลนะ
ฮะ
เหลือแค่นี้แหละ
หมดเยอะว่ะ
โอ้ยที่
ได้ที่กินด้วย
เหลือ
เวลาจะล้างถ้วยจะสาดทิ้งลงทุ่งนาหมด
ยังหลายยังอยู่เฮ้ยบ้าบ้า ไม่ได้เอามาใส่เบิร์ด
ว่างเป็นไงลูก เนี่ยประมาณกับ
แกไม่ค่อยทำต้องถามแก แกไม่มีความรู้สึกอะไรกับเราหรอก ที่แกออกมาแกถูกบังคับออกมา
เหรอ
เอ็ม ไม่ไม่ได้ถูกบังคับหรอก
เอาเองอะ
ปกติ
เต็มใจ
ปกติแกจะนอนอยู่ในบ้านน่ะ ตอบคอมเมนต์
ไม่ได้นอนเลย
ทีละอันทีละอัน
ตื่นตั้งแต่ตีสาม
หัวใจเนาะหัวใจต่อ
อะไรนะ
เกียร์เกียร์
ลูก คอมเมนต์เป็นตีสาม
อันนี้โอ้อันนี้ ให้ลูกหมามาแล้วโอ้ ขอบคุณ เกียร์ไปเจอต้นตีนเออต้นตีน วันละยี่สิบคลิป ตอบคอมเมนต์เป็นพัน
ว่านะ
ไม่มีเวลาว่างเลย
ว่าเหรอ
ใครเรียกมาทำงานไม่สนใจกูไม่ทำ
เขาตอบเขาตอบเวลากลางคืน
มีที่เดียวนี่ นี่
อ้าวไปนู่นเลย
โอกาสมีให้ทำคลิปไม่ทำ อยากได้เงินก้อนเหมือนคนอื่นเขา
แต่ไม่ทำคลิป
ความสามารถไม่มีไงอยากมีเมียสองคนสามคน
อืม
อยากเป็นลูกผู้ชาย
ไม่ตัด
ศอก
ไม่ตัดนะ
อยากแสดงความรับผิดชอบ
ตัดไม่เป็นนะ
เมียสี่คนก็จะดูแลสี่คนน่ะ
โน่ โน่จุดอันนี้
พ่อมืออะไรสี่มือหน้า
ฮะ ตั้งแล้วของคนไหนของพี่นาทีป่ะ
สิบสองเลยพี่
ของนาทีป่ะนี่
ของคอยมารับไปคอย
เออ
มามามาแกะแกะ
โอ้
ตำแต่ตำมาดีได้เดี๋ยวมีแต่ต
เสื้อที่เลอะบ้านนี้ไม่ได้เอาจานมาหลายบ้านนี้
ไม่มีใกล้เกลือเลยว่ามีตำบอก
ตับไก่
ำได้เลยมันผลิตมันนั่น
พ่อกินอยู่กับข้าวที่พ่อเราที่
ขายลงมาจะ
บอกมาสองที
อันนี้ก็ตำเลยดิ
ตำโล
ขายลงกันเลย
จำกันเลยบอก
ตำโก้ยมา
ตำกุ้ยมาใส่
ตำมัดหุ่งคือตำหลายเลยตำหุ่งค่ะ
ตำนั่นเลยวะ ตำตีนไก่นะ
เออเจ้า
ตำตีน
อืม
โอ้เดี๋ยวตีนลีนตีนเลย
เมื่อกี้คนละสี่
ยากบอก
เอากินเลยอันนี้มันตำเลยแต่ตำทะเลตำกินได้
แบ่งกันกินคนอื่นนะ คนอื่น
ตกใจ
ตามนตามน
ไปดีใจยังไง
เอาไปตามนสักถุงเด้อตำกล้วยกินหลัง กล้วยสองอ่ะ
มันก็ไปเอิ้นเขามากินกัน
บ่ต้องเอิญเอาไปเขาโลดเขาจะเอาไปกินเงื่อนเขาผมเขาจะกินน้ำแมวผม ตามนี้
ตำธรรมดา
ไปไปเขาเขาจะกินน้ำแมว
ตามมาเลย
กินลูกสาวเขาแป้งลำเขา
นี่มันเป็นน้ำเอาเลยเอาอันนี้บอกไปเอิ้น
เอายังก็ได้แล้วแต่เจ้าไปโลด เดี๋ยวว่าน้ำก่อยหลายคนหลายไปเมื่อยว่าน้ำเจ้า
มันตำคือเดียว
เอาไปโลดโอ้ย
ยังมาเลย
ยากนะไทยกกอกนี่เนาะ
เนี่ยแล้วมันตำคือเดียว
หวยเลย ง่ายๆที่มันเต๋อเลยนะ กินข้าวง่ายมัน กินข้าวมันกินข้าวห้อยเตือเลย กูมือกินไม่ได้
มือนี่กินได้เกลือ เอาบ่มี
กูมือกินแต่โคก
เอาลง
มันโคกกลางน้ำ
ไอ้แก่
เมามากมันโคกมันโหลด มันไม่มีน้ำจืดกินนี่เลยเลยประมาณนี้
ไม่บอก
ปัญญามน้อมเนี่ยกูนึงก็ยัง
เสือเสือ
ก็คิดล่อมือกู
เขาอยู่เหลือ กินแทนโอชิแทนเอ้ยแม็กมวยแทน ไม่ไหวว่ะแต่
เมื่อเช้าเห็นอุ้มอยู่ เมื่อเช้าเห็นอุ้มอยู่
การแสดง
อืม
การแสดง
ให้มันสมบทบาท
แสดงสมบทบาทมากเนาะ เหมือนจริงเลยอ่ะ การแสดง มันเป็นการแสดง เพราะจะพาที่มาเท่าไหร่เลย หากี่ตั้งเด็ก ทำดอกบัวอยู่ อืมเดี๋ยวผมทำดอกบัวข้างหน้าหน้าปก
ข้างหน้าปกไหม
อืมหมาไม่นอนพระใหญ่นะนั่นน่ะ
มาถ่ายคลิปไหม
อะไรครับ
มาถ่ายคลิปไหม ไม่มีใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้เยอะเลย
ของใครได้นี่เดี๋ยวผมปิดให้
อืม
ของใครลุงวางไปเลย